สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระน่ารู้เรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพโดยเฌอเอมเภสัช healthy club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้คุยกันไปแล้วเกี่ยวกับ PM สองจุดห้า ใช่ไหมคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ขออนุญาตทวนแป๊บนึงนะคะ PM สองจุดห้า นะคะ ก็คือว่าเป็นฝุ่นที่มันมีขนาดเล็กเล็กมากๆเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยค่ะ แค่ สองจุดห้า ไมโครเมตรนะคะ ไอเซนติเมตรนี่ก็ว่าเล็กแล้วนะคะสำหรับคนที่แบบว่าสายตาไม่ค่อยจะดีเนาะหมายถึงว่าสายตามีปัญหาค่ะ แล้วมิลลิเมตรก็เล็กลงไปอีก แล้วไมโครเมตรนะคะโอ้ประมาณ ห้าถึงหกเท่าได้เลยนะคะ ฉะนั้นโอ้ เล็กมากค่ะ ฉะนั้นมันยากมากเลยนะคะ ที่ว่าเราจะมองเห็นมันด้วยตาเปล่านะคะ ซึ่งไอ้เจ้า PM สองจุดห้า เนี่ยค่ะ เมื่อมันเล็กแล้วนะคะ มันก็สามารถที่จะทะลุทะลวงเข้าไปในปอดของท่านได้เลยนะคะ สามารถเข้าไปสู่กระแสเลือดของท่านได้เลยนะคะ แม้กระทั่งท่านปิดหน้าต่างแล้วนะคะ มันก็ยังสามารถทะลุเข้าไปในบ้านของท่านได้เช่นกันนะคะ ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราจะต้องมารู้จักว่าอะไรบ้างล่ะที่จะสามารถป้องกัน ระงับไม่ให้ PM สองจุดห้า เนี่ยค่ะ เข้ามาสู่ร่างกายของเรา ยิ่งระงับได้มากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และก็ต่อคนรอบข้างของท่านนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆรู้ว่าเราควรจะเลือกหน้ากากอนามัยเพื่อใช้ในการป้องกัน PM สองจุดห้า ได้อย่างไรนะคะ เพื่อนๆรู้ว่าสิ่งนั้นก็คือ N เก้าห้า แต่ว่า N เก้าห้า นะคะ เมื่อเรามีไอ้เจ้าโควิดนี้เข้ามานะคะทำให้ ค่อนข้างจะขาดแคลนมากเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็ควรจะ เก็บไว้ให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่เขาจำเป็นจะต้อง สัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงนะคะ หรือว่าบุคคลที่เขาจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ส่วนเราประชาชนโดยทั่วไปนะคะ ก็ควรจะต้อง รู้จักการเลือกหน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อจะได้ปกป้องได้เต็มประสิทธิภาพของเขานั่นเองนะคะ อยากรู้หรือยังคะว่าหน้ากากอนามัยที่ดีนะคะ เขาควรจะพิจารณาจากอะไรนะคะ ค่ะ อยากรู้แล้วไปพบคำตอบกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ หน้ากากอนามัยนะคะ ความจริงแล้วนะคะ เขาก็จะมีการพิจารณาอยู่สี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือว่าหน้ากากแนบกับหน้านะคะคำว่าแนบกับหน้าหมายถึงอะไรนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตดูว่า เอ๊ะทำไม จึงจะต้องมีหน้ากากสำหรับผู้ใหญ่ มีหน้ากากสำหรับเด็กนะคะ มีหน้ากากสำหรับคนหน้าน้อย หมายถึงว่าผู้หญิงร่างเล็กอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมาตรฐานก็จะเป็นหน้ากากอนามัยของผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า อันนี้คือหน้ากากอนามัยของเด็กนะคะ อ่า มันก็จะมีไซส์ที่ค่อนข้างจะเล็กกว่าของผู้ใหญ่นะคะ ไซส์เล็กกว่าของผู้ใหญ่ แล้วนี่คือของผู้ใหญ่นะคะ อ่า เดี๋ยวให้เทียบขนาดดูเนาะ อ่ะ เทียบคร่าวๆประมาณนี้นะคะ อ่า อ่า จะเห็นไหมคะว่าของเด็กเนี่ยค่ะ เขาจะมีขนาดที่เล็กกว่าของผู้ใหญ่นะคะ ฉะนั้นก็คือหากท่านเป็นคนที่ รูปร่างเล็กนะคะ เป็นคนค่อนข้างจะผอมเหมือนกับว่าคือหน้าเล็กอ่ะ อ่า แล้วก็ผู้ใหญ่ ก็ใช้อีกแบบหนึ่ง คนหน้าเล็กก็ใช้อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เด็กก็ใช้อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับเรานะคะ หน้ามาตรฐานนะคะ เราก็ใช้อันมาตรฐาน อ่า อันนี้ก็คือ ใส่เข้าไปนะคะ โดยที่มันจะมีขดลวด เราเอาขดลวดไว้ข้างบนจมูกนะคะ แล้วก็รีดขดลวดนะคะ ให้มันแนบชิดกับใบหน้านะคะ อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าหน้ากากจะต้องแนบชิดกับ ใบหน้าของเรานะคะ อ่า แล้วหากท่านใดนะคะ จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีหมอกควันเยอะๆนะคะ เพราะว่าหมอกควัน PM สองจุดห้า เนี่ยค่ะ มันเป็นสารก่อมะเร็งนะ อ่า มันอันตรายตรงที่ว่าคนปัจจุบันเนี่ยค่ะ จะเป็นมะเร็งกันมากขึ้น เพราะว่าไอ้เจ้าสาร PM สองจุดห้า นี่เลยค่ะ อ่า พอเราจำเป็นจะต้องเข้าไปในบริเวณที่มันจะอาจจะมีหมอกมีควันเยอะนะคะ หรือว่าวันไหนนะคะ สภาพดัชนีมวลอากาศเป็นสีแดงนะคะ สิ่งที่ทำได้ป้องกันก็คือว่าเพื่อนๆก็ ไปเอาสกอตเทปหรือว่าเทปแต่งแผลค่ะ ที่ว่าเขาใช้ปิดผ้าก๊อซอ่ะ อ่า นึกออกใช่ไหมคะ มันก็จะมีสองอย่างนะคะ ก็คือเป็นไมโครปอกับทรานสปอร์ ทรานสปอร์ก็คือมันจะคล้ายๆกับสกอตเทปใสอ่ะ ดึงแล้วจะเจ็บหน่อยนะคะ ฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ใช้ไมโครปอดีกว่านะคะ ใช้อย่างไรนะคะ ดึงมาแล้วก็ปิดตรงเนี้ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีช่องตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ปิดตรงนี้ให้มันแนบชิดกับใบหน้าของเรา นั่นก็เป็นการลดไม่ให้ฝุ่นเข้ามาทางช่องนี้นั่นเองนะคะ อ่า ต่อมานะคะก็จะต้องมีแผ่นกรอง ต้องมี filter หรือแผ่นกรองนะคะ ดูจากยี่ห้อนี้ก่อนนะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่าแผ่นกรอง อ่า อันนี้ค่ะ อันนี้มีแผ่นกรองอยู่นะคะ แผ่นกรองสามชั้นนะคะ แล้วไอ้เจ้าตัวแผ่นกรองนะคะ ก็จะเป็นการกรองให้ป้องกันไม่ให้ฝุ่นเนี่ยเข้ามาหาเราอย่าง แบบ เต็มร้อยของเขาอ่ะก็คือเป็นการกรองของคัดแยกฝุ่นอะไรออกไปบ้างแทนที่มันจะเข้าแบบเต็มที่ของเขานะคะ อ่ะของเด็กก็มีแผ่นกรองเหมือนกันนะคะ นี่เลยของเด็ก อ่าแป๊บนึงนะคะขออนุญาตอ่านแป๊บนึง อ่ะเนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าป้องกันฝุ่นละอองและแบคทีเรียอนุภาค เฉลี่ย ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะคะ อ่าอันนี้หมายถึงว่าเขาบอกว่าในเนี้ยเขามีแผ่นกรองอยู่นะอ่า แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะก็จะต้องมีการได้รับมาตรฐานรับรองนะคะอย่างเช่นยี่ห้อนี้นะคะก็ได้รับการรับรองจากเนลสันนะคะอ่าอันนี้ก็คือ เป็น สถาบันที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะโด่งดังนะคะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเกี่ยวกับ ฝุ่นเกี่ยวกับมลพิษอะไรเงี้ยค่ะอ่าฉะนั้นก็ เมื่อได้รับ ไอ้เจ้ารับรองจากเนลสันนะคะก็ค่อนข้างจะมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะตัวนี้ก็มีนะคะมีนี่อันนี้คือ ได้รับมาตรฐานมาเหมือนกันนะคะ อ่ะนอกจากนี้นะคะก็ดูว่าวัสดุที่ใช้เป็นแบบไหนนะคะบางยี่ห้ออาจจะหนาบางยี่ห้ออาจจะบางก็ขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆเลือกใช้งานเองนะคะฉะนั้นในร้านของเรานะคะเราก็จะต้องเลือกของที่มันมีมาตรฐานแล้วก็สวมใส่แล้วไม่ค่อยจะอึดอัดนะคะเพราะว่าถ้ามันหนาเกินไปมันก็อึดอัดใช่ไหมคะและที่สำคัญเมื่อเรามีหน้ากากอนามัยที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วนะคะก็อย่าลืมใส่ให้มันถูกต้องด้วยนะคะการใส่หน้ากากอนามัยอย่างไรให้ถูกต้องเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้ นำเสนอเพื่อนๆไปแล้วนะคะค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์เพจเฌอเอมเภสัชกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube นะคะแล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดสาระสำคัญจากเราเฌอเอมเภสัชค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ